อืมถ่ายแล้วครับ
อืม
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
อืม ค่อยๆชุดด้วย
อ้าวค่อยๆชูจะมันนะพี่
ตอนแรก โอ้ อืมไม่ทันเลย
โอ้ ตัวตัวนี้แรงกว่า
อืม อือหือ
เบสตัดต้นไม้หน่อย ยอดมันยาวว่ะ
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
ดีดีเบสเบสจัดหนักหน่อย
มาจัดหนักกันเลย
จัดหนักเลยจัดหนักเลย
จัดหนักๆตัดหญ้าหน่อย หญ้าหญ้า
อ้าวเฮ้ยคุณสาธิตไปไหนวะ
เบสตัดหญ้าหน่อยตุยๆเนี่ยเอาเลยตุยๆทิ้งดินทิ้งดิน
หัวลงเบสหัวลง
มันกำลังเว้ยจัดหนักเลย
เอาพี่มาเลนพากเลยทิ้งดินทิ้งดิน
ฮะ
ไม่พากไม่มันเลยโถเอ้ย
เออมันต้องเบนมันต้องเบนมาเข้าหาตัวแล้วก็สะบัดงวงหน่อย เออเข้ามาเยอะสะบัดงวงหน่อย
เบสดีดเอาห่างเข้า
เออ
เอาห่างเข้าเบสดีดเออ เอาหัวเข้า
เออ
เออ เบสดีดแล้วฟิปเลยฟิป
แค่แค่แค่เออมันต้องมา
เตี้ยหน่อยเบสเตี้ยลงนิดสวย
เฮ้ยมันต้องมาเบน
นิดน้อยอีกนิดนะสวยอีกนิดนะนิดนะสวยสวยงามสวยงามสวยงามอีกนิดนะ
เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้สวยสวยสวย
โอ้ยพวกมึงได้ไงวะเนี่ย
แจมแจมแจม
แจมแจม
ลงมาตัดหญ้าที
ท้าเนี่ยมันท้าไอ้พวกไอ้นั้นไอ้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 จาราดไอ้เจอราดเหรอ
เจอร้าน
ไอ้ขี้กากโอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้มันท้าอย่างนั้นนี่ว่า
เบสจัดไป
นายนายไปเลยว่าไอ้ไอ้ท่านี้มันท่าไอ้แขกยังไงแล้วไอ้แขกที่บินจัดจัด แสดงว่าทุ่มของมันน่าดูเลยท่ามันธรรมดาไม่เคยบินไม่เคยดู
ดิฟดิฟเบสดิฟ ดิฟไปดิฟไปเมียไม่อยู่แล้วไม่มีใครว่าเอาไปเลยโอเค
จัดหนักเบสจัดหนัก
อ๋อเมียไม่อยู่แล้วไม่มีใครว่าแล้ว
จัดไป เมียไม่อยู่ไม่มีใครว่าเต็มที่
เบสจัดหนักเลยชุดใหญ่เบสชุดใหญ่เบส
เฮ้ยไป
อืม
มันบินช้าแล้วก็พลิกตัวได้สวยงามจริง โอ้นี่หอระดับเทพแบบนี้โหไม่มาดูเมื่อกี้นี้ใส่นี่หอเทพเนี่ยเอาใส่ไอ้นั้นน่ะติ๊กต็อกไปไปเจอล่าให้ดูเลยนี่เมื่อกี้นี่โหเมื่อกี้นี่ ทาน ไม่อ่อนนะเมื่อกี้